ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบครับ ในช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าพูดถึงโครงการศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ที่กำลังเป็นที่สนใจของผู้คนในกรุงเทพเป็นอันดับแรกๆ ก็คงจะเป็นโครงการไหนไปไม่ได้ นอกจากศูนย์การค้า EmSphere ที่เพิ่งเปิดให้บริการกันไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมนี้เป็นวันแรก ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีคุณผู้ชมหลายคน เรียกร้องให้ทาง Bangkok on Site พามาสำรวจภาพบรรยากาศโครงการนี้กันอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นในวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนมาเดินชมโครงการ Mixed Use ศูนย์การค้า EmSphere แห่งนี้ กันแบบจุใจเต็มๆทั้งโครงการ แบบเก็บครบทุกชั้นทุกโซน เท่าที่ตอนนี้เขาเปิดให้เข้าถึงได้แล้วกันไปเลย และด้วยความที่พื้นที่ข้างในเขามีความใหญ่โตและซับซ้อนมาก เราก็เลยจะต้องขอแบ่งการนำเสนอออกเป็น 2 part หรือว่า 2 ตอนต่อเนื่องกัน เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบละเอียด ในเวลาที่ไม่ยาวเกินไปในแต่ละตอนนะครับ แน่นอนว่าไฮไลท์ของโครงการ EmSphere เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ตัวศูนย์การค้าเท่านั้น แต่จะเริ่มตั้งแต่ทางเดิน Skywalk จากสถานีรถไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์ที่ทาง Bangkok on Site เคยพามาเกาะติดความคืบหน้ากันตลอดตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเลย ดังนั้นในวันนี้เราก็จะมาเดินสำรวจกันตั้งแต่ตรงจุดนี้ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ภายในตัวศูนย์การค้ากันเลยนะครับ เอกลักษณ์ของทางเดิน Skywalk แห่งนี้เนี่ยก็เหมือนที่เราได้เคยนำเสนอกันไปแล้วในรายการ Shot on Site ก่อนหน้านี้ คือเป็นทางเดินที่มีการตกแต่งประดับประดาด้วยต้นไม้หลายชนิด ทั้งไม้พุ่มแล้วก็ไม้ยืนต้นเรียงรายตลอดแนวสองข้างทางเดินทำให้มีบรรยากาศที่ร่มรื่นกว่าทางเดินเรียบๆทั่วไปมาก ส่วนพรมสีแดงที่พื้นอันนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่า เขาแค่ปูไว้เป็นการชั่วคราว เพื่อสร้างจุดเด่นต้อนรับการเปิดตัวศูนย์การค้าเฉยๆไม่ใช่พื้นถาวรนะครับซึ่งพื้นทางเดิน Skywalk จริงๆ ก็จะเป็นกระเบื้องสีออกขาวเทา แบบเดียวกันกับที่เห็นบริเวณขอบด้านข้างตรงที่พรมไม่ได้คลุมอยู่นั่นเองครับ หนึ่งในจุดเด่นของ EmSphere ก็คือตำแหน่งที่ตั้งที่อยู่ติดกับอุทยานเบญจสิริสวนสาธารณะขนาดไม่ใหญ่มากที่มีพื้นที่ 29 ไร่ แต่อุดมสมบูรณ์ทั้งต้นไม้สนามหญ้าแล้วก็ทะเลสาบ ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้อาณาจักร The EmDistrict ของกลุ่ม The Mall ที่ประกอบด้วย The Emporium EmQuartier แล้วก็น้องใหม่ EmSphere เรียกได้ว่าอยู่บนทำเลที่สวยงามมากๆเลยครับ มองจากมุมนี้ก็จะเห็นตัวโครงการ EmSphere ทั้งส่วนของอาคารสูงฝั่งติดสวน แล้วก็อาคารศูนย์การค้าที่อยู่ถัดไปได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ในวันที่เรามาถ่ายทำวันนี้ก็เป็นวันเสาร์1วันหลังเปิดให้บริการวันแรก ซึ่งก็มีผู้คนมาใช้บริการกันคึกคักมากเลยครับ ซึ่งสำหรับโครงการ EmSphere แห่งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮากันมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เปิดตัวไปครั้งแรกเมื่อปี 2557 เลย เพราะว่าทางเดอะมอลล์เขาก็ย้ำมาตลอดว่าจะไม่ได้เป็นแค่ห้างธรรมดา แต่ยังมาพร้อมกับลูกเล่นและพื้นที่กิจกรรมใหม่ๆอีกมากมาย และยังเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับย่านการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งบนถนนสุขุมวิทซึ่งหลังการเปิดให้บริการ EmSphere แล้วเนี่ยก็ทำให้ย่าน TheEmDistrict แห่งนี้มีพื้นที่รวมกว่า 650,000 ตารางเมตรเลยนะครับ ตัวโครงการ EmSphere แห่งนี้เนี่ยเขาก็มีพื้นที่ใช้สอยรวมกันถึงกว่า 200,000 ตารางเมตร โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 อาคาร คือฝั่งอาคารศูนย์การค้าหลักที่อยู่ด้านหน้าติดถนนสุขุมวิท กับส่วนอาคารสูงที่มีชื่อว่า EmTower ซึ่งจะเป็นพื้นที่พวกสำนักงาน ร้านค้าบางส่วน แล้วก็พื้นที่สำหรับจัดอีเวนต์ต่างๆ ที่จะอยู่ค่อนไปทางด้านหลัง ติดกับด้านข้างของสวนเบญจสิริในขณะที่ที่ดินแปลงที่อยู่ติดกัน ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง จะเป็นโครงการโรงแรมชื่อเบญจสิริอไลแอนซ์ที่เป็นโรงแรมขนาดใหญ่สูง 37 ชั้น ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นคนละโครงการกันเนี่ย แต่ก็ถือว่าเข้ามาช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กันและกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และตอนนี้เราก็เดินมาจนสุดปลายทาง Skywalk กันแล้ว ซึ่งทางเข้าสู่ตัวศูนย์การค้าก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือครับ น่าเสียดายที่บริเวณนี้ไม่ได้มีการทำทางขึ้นลงเชื่อมกับทางฝั่งขวามือ หรือว่าด้านริมถนนสุขุมวิทฝั่งขาออกไว้ด้วย แต่ข้างล่างที่ระดับถนนเขาก็มีทางม้าลายไว้ให้นะครับ พอเลี้ยวเข้ามาในทางเชื่อมเข้าสู่ตัวห้างแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าจากจุดนี้ไป เราสามารถเข้าไปได้ถึง 2 ชั้นเลย คือถ้าตรงเข้าไปทางด้านขวาก็จะเป็นชั้น GM ส่วนถ้าขึ้นบันไดเลื่อนไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นชั้น M ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูรายละเอียดภายในของแต่ละชั้นกันครับ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นลงเล็กๆ ที่เชื่อมลงไปสู่ทางเท้าริมถนนสุขุมวิทด้านหน้าศูนย์การค้าด้วย แต่จะเป็นบันไดธรรมดานะครับ ลูกเล่นแรกที่ต้อนรับคนที่เดินเข้ามาจากทาง Skywalk เข้าสู่ตัวห้าง ก็คือพื้นทางเดินตรงนี้ที่เป็นจอ LED ขนาดใหญ่เต็มๆพื้น ที่ให้เราเดินเหยียบหน้าจอกันไปได้เลย และเป็นจอจริงๆที่ปูอยู่บนพื้นเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การฉาย projection จากด้านบน ซึ่งก็เป็นสีสันดึงดูดที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจดีครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเส้นทางเชื่อมต่อจากสถานีรถไฟฟ้า ผ่านทางเดิน Skywalk จนมาถึงภายในศูนย์การค้า EmSphere ครับจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลงไปไล่ชมกันจากชั้นล่างสุดก่อน แล้วค่อยๆผ่านแต่ละชั้นขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ชั้นใต้ดินซึ่งจะมีอยู่ 2 ชั้น คือชั้น B1 และชั้น B2 ทั้ง 2 ชั้นที่อยู่ลึกลงมาต่ำกว่าระดับพื้นดินนี้เนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถหลักแบบเต็มๆทั้งชั้นเลยนะครับซึ่งก็บอกได้เลยว่าที่ EmSphere แห่งนี้เนี่ยมีที่จอดรถที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย โดยจะมีกระจายอยู่ทั่วทั้ง 12 ชั้น แต่ชั้นจอดรถหลักๆก็จะมีอยู่ 3 ชั้น คือชั้นใต้ดิน 2 ชั้นนี้ แล้วก็บนชั้น 4 ที่เน้นรองรับลูกค้า IKEA กับผู้ที่มาใช้บริการฮอลล์คอนเสิร์ต UOBLive โดยทุกชั้นรวมกันก็สามารถรองรับรถได้ถึง 2,500 คัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบทั้งจุดชาร์จรถ EV จุดจอดมอเตอร์ไซค์ ช่อง Lady Park สำหรับสุภาพสตรี แล้วก็ช่อง Exclusive ต่างๆ อีกจำนวนมากเลยครับ ส่วนสำหรับพื้นที่ศูนย์การค้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ระดับชั้น G หรือว่าชั้นระดับพื้นดินขึ้นไป ซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปเริ่มสำรวจกันจากด้านหน้าทางเข้ากันเลยครับ ตอนนี้เราก็กลับออกมาอยู่ข้างนอกที่บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้า EmSphere ฝั่งริมถนนสุขุมวิทนะครับ ซึ่งทางฝั่งนี้ก็จะมีทางเข้าออกอยู่หลายจุด โดยจุดที่เรากำลังอยู่กันตอนนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกหลักที่อยู่ตรงกลางพอดี ซึ่งถ้าเราเดินเข้าจากริมถนนเข้าไป ก็จะเจอกับชั้นระดับพื้นดินหรือว่าชั้น G ที่มีชื่อว่า M Market เป็นโซนที่เปิดให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงตี 3เลยทีเดียว แล้วลึกเข้าไปข้างในก็จะมีกูเม่มาร์เก็ตที่เปิด 24 ชั่วโมงอยู่ด้วย เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เข้ามาเพิ่มชีวิตชีวาให้กับย่านการค้าที่ไม่หลับไหลเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วเราก็จะมาเจอกับโถง M Market Hall ที่เป็นลานขนาดใหญ่เอาไว้จัดงานชั่วคราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ร้านค้า ตลาดนัด หรือว่าเวทีการแสดง ซึ่งโดยปกติเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามเทศกาล โดยในช่วงนี้เขาก็จะจัดเป็นธีมแบบเมืองยุโรป ในบรรยากาศรับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงในช่วงปลายเดือนนี้ครับ เรียกว่าตกแต่งออกมาได้สวยงามอลังการ แล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมาก แบบว่าเดินไปมุมไหนๆก็สวยงามตื่นตาตื่นใจไปซะหมดเลยนะครับ ที่บริเวณรอบๆลาน M Market Hall ก็จะเป็นส่วนของร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ต่างๆ มากมาย พร้อมมีพื้นที่นั่งทานอาหารกระจายกันอยู่ทั่ว ซึ่งถ้าจะให้ระบุชื่อร้านทั้งหมดนี้ก็คงจะไม่ไหวแน่ครับ เพราะว่ามีร้านเยอะมาก ตั้งแต่ระดับสตรีทฟู้ดแบบง่ายๆ ไปจนถึงร้านดังระดับมิชลินสตาร์ ที่สำคัญคือต้องย้ำอีกครั้งว่าชั้นนี้เขาเปิดกันยาวๆ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงตี 3ดังนั้นใครที่นึกหิวขึ้นมาเวลาไหนเนี่ยก็แวะเข้ามาในนี้กันได้ตลอด ชนิดที่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะหาอะไรทานไม่ได้แน่นอนเลยนะครับ แล้วพอเดินลึกเข้ามาด้านหลังก็จะเจอร้านกูเม่มาร์เก็ตซึ่งเปิด 24 ชั่วโมง อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับ รอบๆอาคารทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาก็มีลิฟต์ไว้ให้บริการอยู่หลายจุดเลยนะครับ โดยแต่ละจุดก็จะมีสีประจำโซนที่ไม่ซ้ำกัน อย่างข้างหน้าของเราตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์โซนสีม่วง ซึ่งก็มีประโยชน์เวลาใช้เป็นจุดนัดพบ ก็สามารถบอกได้เลยว่าจะเจอกันที่ชั้นไหนหน้าลิฟต์สีอะไรประมาณนั้นครับ พอเดินมาที่ฝั่งทิศตะวันออกค่อนมาทางด้านหลังของศูนย์การค้าเนี่ยก็จะมีประตูทางออกที่เชื่อมกับส่วนของอาคาร EmTower ซึ่งเนื่องจากที่ชั้นระดับพื้นดินนี้เนี่ยก็จะมีถนนทางเข้าออกของ EmSphere ตัดผ่านอยู่ทำให้ที่ชั้นนี้จะไม่มีทางเชื่อมระหว่างอาคารโดยตรง ก็คือต้องเดินข้ามถนนตรงนี้เพื่อไปมาระหว่างกัน แต่ที่ชั้นบนๆถัดขึ้นไปก็จะมีทางเชื่อมถึงกันทั้งหมดเลยนะครับโดยบนชั้น G นี้เนี่ยทางฝั่งอาคาร EmTower เขาก็ยังอยู่ระหว่างการตกแต่งเตรียมงานกันอยู่นะครับ จริงๆ แล้วลึกเข้าไปใน EmTower บนชั้น G ฝั่งทิศตะวันออกสุด ติดกับสวนเบญจสิริ ตรงด้านนั้นจะมีพื้นที่ที่ออกแบบเป็นโถงขนาดใหญ่ พร้อมผนังกระจกยาวๆ หันหน้าเข้าด้านข้างของสวนแบบเต็มความกว้างอาคารเลย ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยคือจุดที่มีข่าวลือกันมายาวนาน ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งของร้านแบรนด์ดังอย่าง AppleStore พร้อมทั้งกระแสที่บอกว่าจะเปิดกำแพงเชื่อมเข้าหาสวนแบบไร้รอยต่อด้วย แต่จนตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปว่ายังคงจะเป็นไปตามนั้นอยู่หรือไม่ แล้วบางกระแสก็บอกว่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่จะอยู่บนชั้น M อันนี้ก็คงต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปชมกันที่ชั้นต่อไป ซึ่งก็คือชั้น GM ที่เป็นชั้นลอยที่อยู่เหนือชั้น G ขึ้นมา และเป็นชั้นที่อยู่ระดับเดียวกันกับทางเชื่อมจาก Skywalk ที่เราเห็นเมื่อตอนต้นรายการนั่นเองครับ ซึ่งการตกแต่งในธีมรับเทศกาลคริสต์มาสและวันปีใหม่ในช่วงนี้ก็มีสีสันสดใสมากเลยนะครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น GM กันแล้วครับ ซึ่งที่ชั้นนี้ก็ยังคงเป็นพื้นที่ของ M Market เช่นเดียวกับบนชั้น G โดยในตอนแรกเราก็ได้เห็นบรรยากาศของชั้นนี้กันไปแวบๆแล้ว เมื่อตอนที่เดินเข้ามาจากทาง Skywalk นะครับ และด้วยความที่เป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันกับชั้น G ทำให้ชั้นนี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยร้านอาหารและคาเฟ่ต่างๆ มากมาย ซึ่งก็จะมีทั้งอาหารเอเชีย อาหารยุโรป ร้านขนมหวาน ของทานเล่นสารพัดแบรนด์ ให้ได้เลือกหาซื้อทานกันได้เลยครับ บริเวณตรงกลางฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นช่องเปิดโล่งขนาดใหญ่ ที่เราสามารถมองลงไปเห็นลานกิจกรรม M Market Hall ที่ชั้น G ได้เลย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ดูสวยงามอลังการดีนะครับ สำหรับชั้น GM นี้เขาก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงตี 3 เช่นเดียวกันกับบนชั้น G ครับ พอผ่านชั้น G และชั้น GM กันไปแล้ว ต่อไปเราก็จะขึ้นไปดูที่ชั้น M กันบ้าง ซึ่งเป็นชั้นที่อยู่ถัดจากระดับพื้นดินขึ้นไป 2 ชั้นนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น M ซึ่งมีชื่อว่า M Gallery โดยที่ชั้น M นี้ก็จะเป็นอีกชั้นที่เชื่อมกับทางเดิน Skywalk เช่นกัน โดยถ้ามาจากทาง Skywalk ก็จะต้องขึ้นบันไดเลื่อนตรงทางเข้า แบบที่เราเห็นกันไปเมื่อตอนแรก แน่นอนว่าเมื่อเขาตั้งชื่อว่าชั้น M Gallery เนี่ย จุดเด่นของชั้นนี้ก็คือพื้นที่การจัดแสดงงานศิลปะที่เรียกว่าโซน Sphere Gallery 1 ที่เข้ามาช่วยส่งเสริมความใกล้ชิดระหว่างชาวเมืองกับงานอาร์ตได้แบบลงตัวเลยนะครับ นอกจากนั้นพวกร้านค้าต่างๆในชั้นนี้เขาก็ยังมีการตกแต่งในอารมณ์แบบอาร์ตด้วยเช่นกัน โดยส่วนใหญ่จะเป็นร้านจำหน่ายสินค้าแฟชั่นและ beauty กับพวก IT Gadget แล้วก็ accessory ต่างๆ ทั้งแบรนด์ไทยและแบรนด์ต่างประเทศ แล้วที่ตรงกลางฝั่งค่อนมาทางด้านหน้าศูนย์การค้า ก็จะมีลานกิจกรรมสำหรับจัดงานอีเวนต์ขนาดไม่ใหญ่มากอยู่อีกหนึ่งจุดด้วยนะครับ ภาพรวมของชั้น M ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้ไปชมชั้นที่อยู่ถัดขึ้นไปกัน ซึ่งก็คือชั้น 1 นะครับ ถึงจะเรียกว่าชั้น 1 แต่ว่าถ้าเรานับตามระดับชั้นทั่วไปที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย คือนับให้ชั้นระดับพื้นดินเป็นชั้นที่ 1 เนี่ย ชั้นข้างบนนี้ก็จะถือว่าเป็นชั้น 4 ของตัวศูนย์การค้านั่นเอง แต่พอทางโครงการเขานับแบบพิเศษ ตามการจำแนกแบบเฉพาะเจาะจง คือให้ชั้นพื้นดินเป็นชั้น G แล้วแทรกชั้นลอยนับเป็นชั้น GM กับชั้น M ทำให้หลายคนที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะสับสนกันได้นิดนึง แต่อย่างน้อยที่จุดขึ้นลงบันไดเลื่อนเขาก็จะมีระบุอยู่ค่อนข้างชัดเจน ว่าชั้นที่เราอยู่กันตอนนี้คือชั้นอะไรนะครับ และตรงนี้ก็คือชั้น 1 มีชื่อเรียกว่าชั้น M Lifestyle จะเป็นชั้นสำหรับร้านจำหน่ายสินค้าไลฟ์สไตล์ต่างๆ อย่างเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้า เครื่องสำอาง เครื่องประดับ รวมไปถึงพวก gadget อีกหลายอย่าง อย่างแบรนด์ที่หลายคนคุ้นเคยกันก็มีไม่น้อยเลย อย่างเช่น Adidas Gentlewoman Eve and Boy แล้วก็อีกมากมายนับ 10 แบรนด์เลยนะครับ พอเดินมาถึงตรงนี้แล้วก็นึกขึ้นได้ คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ ว่าตอนที่เรามองห้างนี้จากข้างนอกเนี่ย ผมเล่าให้ฟังไปแล้วว่าโครงการนี้เขาก็แบ่งออกเป็น 2 อาคาร คือฝั่งอาคารศูนย์การค้าหลัก แล้วก็ฝั่งตึกสูงที่เรียกว่า EmTower ซึ่งทั้ง 2 อาคารนี้ก็จะมีทางเชื่อมระหว่างกันถึง 6 ชั้นเลย โดยที่ข้างหน้าของเราตรงที่เป็นโถงผนังกระจกซ้ายขวาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของทางเชื่อมที่อยู่บนชั้นนี้ครับแต่เนื่องจากพื้นที่ทางฝั่ง EmTower ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี เขาก็เลยยังไม่ได้เปิดให้เดินเชื่อมถึงกัน ซึ่งเดี๋ยวพอเขาเปิดทะลุถึงกันเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะทำให้ทั้งสองอาคารเชื่อมผสานเป็นหนึ่งเดียว จนหลาย ๆ ครั้งเราเดินข้ามไปมาระหว่างกันโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ว่าข้ามมาอยู่อีกหนึ่งอาคารแล้วนะครับ มองออกไปทางด้านนอกทางเชื่อมเนี่ยก็จะเห็นด้านข้างของตัวอาคารหลักทางฝั่งทิศตะวันออก ที่มีลิฟต์แก้วเกาะริมผนังอาคารถึง 2 จุดด้วยกันครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวศูนย์การค้าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ก็ยังมีร้านค้าจำนวนหนึ่งที่ยังอยู่ระหว่างการตกแต่ง อย่าง store ของ National Geographic ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งแต่ละร้านก็น่าจะพร้อมทยอยเปิดกันได้ในเร็วๆนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นลิฟต์อีกหนึ่งโซนที่อยู่ค่อนมาทางฝั่งด้านหน้า โดยโซนนี้จะใช้สีประจำโซนเป็นสีแดงสดเลยครับ โดดเด่นเห็นแต่ไกลจริงๆ ก่อนหน้านี้จากชั้นล่างขึ้นมาเนี่ยผมได้พาคุณผู้ชมขึ้นบันไดเลื่อนตัวที่อยู่ตรงกลางอาคาร ซึ่งก็เป็นบันไดเลื่อนธรรมดาทั่วไป แต่ถ้าเราเดินมาทางด้านหน้าสุดของตัวศูนย์การค้าฝั่งที่อยู่ติดถนนสุขุมวิทเราก็จะมาเจอกับไฮไลท์ที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกจุดของโครงการ EmSphere แห่งนี้เลย นั่นก็คือบันไดเลื่อนชุดใหญ่ริมผนังกระจกที่ทอดยาวเชื่อมหลายชั้นแบบเป็นสเต็ปต่อเนื่องกันไป ซึ่งก่อนหน้าโครงการนี้เนี่ยอีกห้างหนึ่งในกรุงเทพที่มีบันไดเลื่อนลักษณะคล้ายๆกัน หลายคนก็อาจจะนึกถึงห้าง Fortune Town ตรงรัชดา แต่ถ้าพูดถึงความโปร่งโล่งแล้วก็ใหญ่โตอลังการ ณ ตอนนี้ก็คงต้องยกให้ที่ EmSphere เขาแหละนะครับ จริงๆ ตามแบบดั้งเดิมที่เคยมีการเปิดเผยออกมาตอนแรกๆ บันไดเลื่อนชุดนี้เขาก็เคยออกแบบให้ยื่นออกไปอยู่ด้านนอกอาคาร แล้วมีลักษณะเป็นกล่องกระจกครอบอยู่นะครับ แต่อาจจะด้วยเหตุผลด้านค่าก่อสร้างหรือว่าความคุ้มค่าในการใช้สอยพื้นที่ สุดท้ายก็เลยมีการปรับให้ตัวอาคารยื่นออกไปคลุมทั้งหมดทำให้ตัวบันไดเลื่อนเข้ามาอยู่ด้านในอาคารแทน อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่เองครับ และตอนนี้เราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนตัวนี้ไปยังชั้นต่อไปกัน ซึ่งจะเป็นชั้นที่ 2 ที่ก็มีอะไรน่าสนใจอยู่อีกหลายอย่างเช่นกันนะครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้น 2 ซึ่งมีชื่อว่าชั้น M Innovation ซึ่งก็ตามชื่อของชั้นเลยนะครับ เพราะว่าชั้นนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับสินค้านวัตกรรมต่างๆ และเทคโนโลยีล้ำยุค มีโซนจัดแสดงสินค้าไฮเทคที่จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เรียกว่าโซน Sphere Gallery 2 เป็นจุดต้อนรับหลังขึ้นจากบันไดเลื่อนมาครับ พอเดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นร้านจำหน่ายสินค้าและศูนย์บริการด้านไอทีต่างๆ ทั้ง True Sphere DJI Studio 7 และอีกมากมายหลายร้าน และหนึ่งในไฮไลท์หลักของชั้นนี้ก็จะเป็นโชว์รูมรถยนต์หรูสารพัดแบรนด์ ที่มาครบทั้ง Ferrari Maserati หรือแม้แต่ Rolls-Royce จัดมาให้ได้ชมได้สัมผัสกันแบบเต็มๆ ในโซน Auto Galleria เลยนะครับ นอกจากสินค้าไอทีกับรถหรูแล้วเนี่ย ที่ชั้นนี้ก็ยังมีร้านหนังสือ Asia Books ร้านขายของทั่วไปอย่าง Boots Watsons แล้วก็ร้าน Art Toys ชื่อดังแบรนด์ 52 Toys ด้วย แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีโซนการเงินที่รวมธนาคารต่างๆ ไว้ครบในชั้นเดียวเลย แต่ในวันที่เรามาถ่ายทำเนี่ย โซนธนาคารเขาก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ ซึ่งจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ และที่เราได้ชมกันมาจนถึงตอนนี้ ก็คือภาพบรรยากาศตั้งแต่ชั้นล่างสุดขึ้นมาจนถึงชั้น 2 ของศูนย์การค้า EmSphere แห่งนี้นะครับ ตั้งแต่ชั้นนี้ขึ้นไปก็ยังคงมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะมาก ทั้งในส่วนของร้าน IKEA สาขาแรกของกรุงเทพที่เหมาพื้นที่ชั้น 3 ไปทั้งชั้นเลย ไปจนถึงคอนเสิร์ตฮอลล์ขนาดใหญ่บนชั้น 6 อย่าง UOBLive อีกด้วย จะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ต้องรอติดตามชมกันในตอนต่อไปครับ รับรองว่าครบถ้วนเหมือนได้มาเดินด้วยตัวเองแน่นอน ชมกันมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็ช่วยกันกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยครับ หรือถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถ donate กันเข้ามาได้ผ่านทางปุ่ม Super Thanks ของ YouTube ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ